ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ Mid Hotel นะคะ ซึ่งโรงแรมเนี่ยคึกคักมาก แล้วก็อยู่ในซอย แต่ว่าเดินออกไปนิดเดียวก็คือเจอหาดเลย
ทะเล
ซึ่งเวิร์กเนี้ยมันเป็นเวิร์กใหม่จำได้ป่ะตอนที่เรามา เอ วัน อะ
นะครับแฟตโคโค่
แฟตโคโค่
อยู่ติดกันเลย
อยู่ติดเดียวกันเลยจ้ะ
แล้วก็เดินประมาณประมาณร้อยเมตรก็ถึงโรงแรมเอ้ยถึงทะเลถึงชายหาดแล้วนะครับไปไปดูห้องกันเถอะตอนนี้
ชั้นสิบสี่นะ ชั้นสิบสี่
อันนี้เป็นทริปฮันนีมูนอีกแล้วเรามาฮันนีทริปฮันนีมูนอีกแล้ว
อืม หันทุกทริปของหนูอยู่ห้องสิบสี่ศูนย์แปดอุ้ยอยู่ติดกันหมดเลยสามห้อง
โอ้
ใช่ไหมคะ อุ้ยเราอยู่เวิร์กเดียวกันเขาน่าจะรำคาญ
อุ๊ยสระว่ายน้ำอยู่นี่
อุ้ย
สระว่ายน้ำอยู่นี่
เฮ้ยเกิน เดี๋ยวลงไปเลยดีกว่า
อยู่ตรงนี้เลยไปดูห้องเรากันเถอะแยกย้ายเข้าห้องนู่นจ้ะ bye bye ว้ายห้องสวยจังเลยคุณแม่
วิดวิวมาก
ห้องสวยอ่ะ
เฮ้ยวิดวิวมากวิดวิวมาก
ว้าว กระทัดรัดโอ้โหทีวีใหญ่
เฮ้ย
ทีวีมีอะไรให้ดูบ้าง
ห้อง แต่จริงๆอ่ะแม่ชอบห้องกระทัดรัด feel นี้นะไม่ชอบเดินไกลเออแต่ว่าสัดส่วนโอเคเป๊ะเวอร์
เหมือนกัน แบบใหญ่เกิน เป๊ะเลย
เนี่ย
ดูห้องน้ำ
เนี่ยเธอแล้วคือเขาจัดสรรแล้วก็แบบบางทีแบบว่าอยากจะ
มีคนมานอนได้อีกคนนึงเนี่ย
ได้ก็ห้องนู้นก็นอนตรงนี้คนนึงไง
ใช่เดี๋ยวพ่อไปดูให้
นี่
ห้องน้ำ
อุ้ยห้องน้ำใหญ่ฉันชอบความห้องน้ำใหญ่เธอก็รู้
อ่ะห้องน้ำห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำใหญ่เป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยชอบมาก
โอ้นี่ไงกระจกใหญ่อะแต่งหน้าสบาย
ไปพ่อไปดูห้องนู้น
ปึ๊บอาบน้ำชักโครกมีอ่างให้ด้วยแช่อ่างไหมจ๊ะ
พ่อต้องขอผ้าเช็ดเท้าเขาอีกผืนนะ
ได้ครับอุ้ยพ่อชอบผ้าเช็ดเท้าที่นี่จังดูสิเดี๋ยวให้ดูห้องอีกทีหนึ่งอ่ะตรงนี้โต๊ะโซฟาตู้
อ่ะเจอกันอีกแล้ว
อ้าวไม่ฉี่เลยเหรอ
เดี๋ยวจะฉีดแล้วจ้า
อันนี้เตียงนะครับเตียงเตียงใหญ่แล้วดูวิวแม่ห้องเราวิวทะเลนี่วิวทะเลเลยแบบทะเลแบบทะเลเลยอ่ะส่วนในห้องเด็กๆกับหนุ่มๆใครมาฮัลโหลมาทำอะไรจ๊ะ
มาดูห้องจ้า
ไปเข้าไปเพราะกำลังถ่ายเลยไปดู
โอ้พอดีไหม
ไปดูห้องนู้นกันพอดีกระทัดรัดมาก
ก็คือไมเคิลนอนคนเดียว
ใช่
และนี้สามคนพี่น้อง
ใช่กระทัดรัดพอดีพี่ชายพอสเลสแล้วก็
ไมเคิล
ไมเคิลตรงนู้น
เอ อ
making tea เหรอ <laughs> English tea เหรอ
ขึ้นบอกแฮ
แล้วก็มีทีวีนะครับผมตรงนี้
มียูทูบ มีอะไรให้หมด
ที่นั่งนู่นนี่นั่นมีบาร์มินิบาร์เล็กๆตู้เย็นวิวทะเลป่ะ
นอนได้เนอะ หิวยัง
อ๋อเห็นทะเลอยู่
นี่มานอนนี่
นี่นี่เลสนี่ผมนะนี่
เออ เออแล้วนี่ไมเคิล
นอนนอนนอนกิ้ง
next to you อ่ะไมเคิล
นอนนอนนอนกิ้งทับไมเคิลเลย
ยังไม่หิวใช่ไหม
โอเค ขอดูห้องน้ำห้องนี้หน่อย โอ้เนี่ยกระทัดรัด ห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำสวยเถอะ แล้วก็พามาดูห้องอีกห้องหนึ่งห้องของสาวๆนะครับ โอ้ยเหมือนห้องหนุ่มๆเลย โอเค
เทได้
ทีวีเหมือนกัน เตียง
เฮียติดปั่นเอาแม่งเมาเมากันรอบ
ห้องน้ำนะฮะ อาบน้ำชักโครก โอ้ห้องน้ำดีเถอะ นี่เหมือนห้องหนุ่มๆเลย
จริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาไม่หายรั่วเลย
นอนสบาย วิวทะเลไหมขอดูหน่อย
นี่อยู่พัทยาเนี่ย
วิวทะเลฮะ วิวทะเล
มากับที่บ้าน
นอนนี่เหรอเลน่า นอนตรงนี้ได้
สองเอ
สิบสอง เอ ครับ เรามาแอบดูสระว่ายน้ำกัน ว้าว น่ารัก แม่ถ่ายรูปนี่เลยอะ สวย
เฮ้ยเข้ากับชุดฉันเฉย
ใช่ เข้ากับชุดเลย ไหนดูสระว่ายน้ำ ว้าว แม่เนี่ยถ่ายถ่ายตรงนี้เลยแม่
โอเค
ให้ดูสระว่ายน้ำก่อนทุกคน มีน้ำพุ น้ำตกนะครับ เป็น infinity pool นู่น ก็เป็นทะเลไปเลย โอ้ยชุดเข้าเช่าเข้ากับชุดแม่เลยอะดูซิชุดหมี แล้วก็มีบาร์นะครับ ข้างบนนี้ก็มีบาร์ให้ด้วยไปถ่ายรูปให้แม่ก่อน เอาล่ะ ได้เวลาของการไปเล่นน้ำ ส่วนพอสไปแปรงฟันนะครับผม
ไม่ใช่ผม
อ๋อไปแปรงไปเล่นน้ำ
ตัดครับตัดออก
ไป ไป ไม่ตัดนะพี่ปูน อันนี้เอาเก็บไว้สิบสอง
ตัดครับตัด
เอ โอเคเราไปดูสระว่ายน้ำที่นี่กันเถอะ
ตัดครับอ่านก่อน
อ้าว ไหนเลยนะขอดูหน่อย
สดชื่นเลยอ่ะ
สดชื่นเลยดูเลน่าดิ เลน่าลุยแล้ว
โอ้ยเลยหน้ามันกระโดดลงไปไม่ปรับอุณหภูมิเลยอ่ะ
ไหน อุ้ย ไหนดำน้ำได้ด้วยเหรอ อุ้ย เจ๋ง ไปเลยลงเลย ลงเลย ลงไปเลย เย็นป่ะ เออ เออ อย่างนี้แหละ นี่แหละ เออ เชิญก่อนเลยครับ โรงแรมนี้นะฮะ จากโรงแรมนะ มิดโฮเทล เดินไปทะเลประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
สองนาที
ไม่ไกล ไม่น่าถึงหรอกเนี่ย นาทีเดียวก็ถึงแล้วนี่ ข้างหน้านี้
แล้วพี่ต้องให้นี่ผมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู ถึงแล้วนะครับ ทะเลนี่เดินมาแค่ตรงนี้เอง เลสอยู่ เลสจับไมเคิลไว้ นี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวพา เด็กๆไปเล่นทราย ไป นี่ถึงแล้ว อยู่ใกล้แค่นี้เองทะเลไปเดี๋ยวรอเลน่าเล่นทราย เขาจะข้ามเขายังไม่เขาฝั่งนู้นกัน
ในแรกยังมาไม่ถึงเลยเหรอคะ
นั่นไงฝั่งนู้นถึงแล้ว
อันนั้นว่าวไฟเหรอ
นี่ไงพี่เขาเล่นอยู่ พาไปดูห้องอาหารกันเถอะห้องอาหารที่นี่ กินอะไรกันอ่ะ
พี่ชายเอามาวาง หนูเป็นพยานให้เลน่าได้
เลน่าเถิบไปเลน่าเถิบ
มาร์ชเมลโล่กับซอสอะไรอ่ะ
white chocolate แล้วก็ใส่ใส่เป็นสี
ชาเขียวเหรออ่าเป็นซีเรียลโอเค โอ้ของกินเขาเยอะเถอะอันนี้โซนสลัด น้ำเต้าหู้ สลัดต่างๆเดินไปดูกัน ของกินเยอะไหม ซอสผัก อันนี้โซนขนมปังนะครับโซนขนมปัง โหใหญ่เถอะทำเป็นเล่นไป มีซูชินะ มีซูชิด้วยนะ ซุปฟักทองต้มยำเห็ดไข่พะโล้ข้าวต้มเปล่าตรงนี้มีหมูปิ้งหมูย่างไก่ปิ้ง
ก็มีไก่ทอด
ก๋วยเตี๋ยวทำสดๆตรงนี้เลย แล้วก็ไข่ ต่างๆนะครับยืนทำสดๆตรงนี้มีอาหารแบบอาหารแขกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่อ่าเริ่มละ ไส้กรอก แฮม
ใจกรอบู
ไส้กรอกหม มันฝรั่งผัด นี่อะไรพาสต้าอบชีสอ่า ถั่วอบ baked beans นี่เรื่องอาหารไทยละ หมูผัดเปรี้ยวหวาน ผัดไทยกุ้ง นี่อะไรมัสมั่นไก่ สวัสดีครับแล้วก็ผัดผักครับแล้วก็ข้าว ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินเลือกกินกันดีกว่าถ่ายให้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้องอาหารเขากว้างขวางมากถ่ายให้ดูอีกรอบ ดูนะ นี่นะนี่คือโซนตักนะโซนตักเสร็จปุ๊บนู่น นู่น แม่นั่งอยู่นู่นโอ้ไฟก็สวยเห็นไหม นี่ ใหญ่มากเข้าไปถึงข้างในนู้นนะครับ มีอันนี้ด้วยนี่
ก็มาเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตสีเขียว เขาใส่อะไรไปอะช็อกโกแลตสีเขียวฟองดู ปึ๊บ เฟรนช์ฟรายปลาท่องโกสังขยานะครับผมโอเคไปกินแล้วก็นี่ผลไม้เยอะมาก มิดโฮเทล เย็นป่ะ?